เงินถุงแดงเพื่อแลกกับค่าไถ่อิสรภาพแห่งความเป็นไทยมาตรา 112 ถ้ามันหนักหัวกระบาลนักก็พักดูคลิปนี้ก่อน เงินถุงแดงอิสรภาพไทยแลกด้วยค่าไถ่3 ล้านฟรังรศ112 หาเงินจากไหนให้ฝรั่งเศสมีใครเฉลียวใจบ้างว่าในช่วงรัชกาลของสมเด็จพระปิยมหาราชอันร่มเย็นเป็นสุขเป็นยุคแห่งความมั่นคงปลอดภัยที่สุดของสมัยกรุงรัตนโกสินทร์แต่เมืองไทยเคยผ่านวิกฤตการณ์อันรุมเร้าเขย่าขวัญจนครั้งหนึ่งมีคนกล่าวว่าอนาคตของแผ่นดินใกล้ถึงการอวสานตามคำพยากรณ์ของคนโบราณที่เคยจดจำกันไว้เมื่อเรียกรัชสมัยของพระนั่งเกล้ารัชกาลที่ 3ว่าแผ่นดินปลาย เลยถือกันว่าเป็นลางร้ายเพราะเหมือนแช่งให้แผ่นดินสิ้นสุดในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้เรียกเสียใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลให้อ้างพระนามพระเจ้าอยู่หัวตามแผ่นดินนั้นๆแทนโดยเรียกเริ่มต้นใหม่หมดว่าแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและแผ่นดินรัชกาลอื่นๆต่อมาเป็นการแก้เคล็ดในปีพ.ศ. 2436 หรือรศ. 112 กรุงเทพมหานครถูกยึดครองเป็นเวลาถึง 12 วันด้วยกองเรือรบติดอาวุธของฝรั่งเศสอย่างหมดหนทางต้านทานจากฝ่ายไทยชาวบ้านร้านค้าตลาดต่างๆพากันอพยพหนีกันจ้าระวัดด้วยความแตกตื่นตกใจแม้แต่พระปิยมหาราชยังทรงเสียพระราชหฤทัยจนประชวรหนักและหยุดเสวยพระโอสถทรงสิ้นหวังรันทดท้อขนาดมีพระราชนิพนธ์โครงฉันส่งไปลาเจ้านายพี่น้องบางพระองค์อย่างหมดอาลัยในพระชนมชีพไม่มีพระราชประสงค์ที่จะดำรงอยู่อีกต่อไปทรงอดสูพระทัยที่ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เลวร้ายให้ดีขึ้นได้จนมีข่าวลืออันอัปยศแพร่สะพัดไปในหมู่ชาวต่างด้าวว่าพระเจ้าแผ่นดินสยามทรงสั่งให้ขนพระราชทรัพย์ลงบรรทุกเรือพระที่นั่งและเตรียมพร้อมที่จะเล็ดลอดหลบหนีออกไปจากเมืองหลวงในเวลากลางคืนเพื่อให้รอดพ้นภยันตรายต่างๆจากปากคำของเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือเจิมแสงชูโตวีรบุรุษนักรบผู้ถือดาบอาญสิทธิ์ของพระปิยมหาราชเล่าถึงบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวระหว่างการระดมพลเพื่อปกป้องพระนครไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนถึงกำหนดเส้นตายพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลงมาพบแล้วยกพระหัตถ์วางบนบ่าท่านแม่ทัพพร้อมมีพระราชดำรัสอย่างหวั่นพระทัยว่า วันนี้แหละไม่เราก็เขาแล้วเส้นตายนั้นก็คือการตอบรับอย่างไม่มีเงื่อนไขใน 48 ชั่วโมงตามข้อเรียกร้องหินของฝรั่งเศสในคำขาดนี้มีคำขู่อันแข็งกร้าวปราศจากข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นให้ทรงตัดสินพระทัยชนิดที่ไม่มีทางออกโดยให้มอบผืนแผ่นดินในพระราชอาณาเขตบนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงพร้อมด้วยเงินค่าไถ่เป็นค่าปฏิกรณ์สงครามที่ฝ่ายไทยถูกกล่าวหาว่าก่อขึ้นก่อนโดยเปิดฉากยิงเรือฝรั่งเศสคิดเป็นเงินสดจำนวนทั้งสิ้นเป็นจำนวน 500,000 ฟรังก์และให้วางในทันทีก่อนเวลา 18 นาฬิกา ของเย็นวันที่ 22 กรกฎาคมศกนั้น มิฉะนั้นกระสุนปืนใหญ่บนเรือรบทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นจะถูกสั่งให้ระดมยิงเข้าไปในพระที่นั่งจักรีอย่างไม่ปราณีอีกต่อไป จากรูปการที่ปรากฏอยู่จะเห็นได้ว่าความกดดันนี้เพื่อให้ฝ่ายไทยจนตรอกและหมดหนทางสู้ เมื่อเข้าตาจนก็จะยอมแพ้เพียงอย่างเดียว รูปภาพที่เห็นดูลำบากแสดงการขนเงินค่าไถ่ในเรือรบ พบในกรุสมบัติเก่าจากเมืองไทย ซึ่งตกค้างอยู่ในฝรั่งเศสในครอบครองของทายาทชั้นหลานของอดีตทูตฝรั่งเศสประจำกรุงสยาม ในสมัยรศ112 และถูกนำมาให้ผู้เขียนชม บอกเบาะแสการขนเงินค่าไถ่จำนวนมหาศาลว่าถูกลำเลียงขนย้ายจากประเทศไทยจากกรุงเทพจริงๆ เป็นสิ่งที่ยืนยันที่บ่งชี้ชัดในการแลกเปลี่ยนของสำคัญอะไรบางอย่างที่เมืองไทยหวงแหนเหนือสิ่งอื่นใด ซึ่งนั่นก็คือหนีไม่พ้นคำว่า อิสรภาพที่แลกกลับคืนมาได้อย่างหวุดหวิดที่สุด